นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะ ถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์ สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปชมมาเลเกอร์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาลูกไปเที่ยวกันที่มาเลเกอร์ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โห ลูกๆก็พากันได้ขนมกัน โอ้โห ดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยซื้อมาสองกล่องตามด้วยหอยค่ะ เขาก็เอาไปผัดใส่เกลือแล้วก็กระเทียมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอยเช่นกัน อันนี้ก็ผัดใส่กระเทียมนะคะ พวกของทะเลหรือว่าเครื่องในหมูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะสั่งมา อันนี้ก็จะเป็นจานของแม่เลยนะคะ มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ แล้วก็มานั่งรอทานกันค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่า เอ๊ะ เป็นไหที่เขาดองอ่าอะไรไว้หรือเปล่า ถามแฟน แฟนบอกว่าเป็นไหที่เขาดองคล้ายๆกับอ่าอะไรนะ ส่วนเหมใช่ไหมคะ ภาษาค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่าถึงที่มาลาเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแดงนะคะ บ้านสีแดงนั่นเอง เขาเรียกว่าหงอู้นั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็เคยมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็อร่อยอยู่นะคะ เคี้ยวแบบมันนึบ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 ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินค่ะ ลูกสาวสองคนเขาก็เดินไปซื้อของก็เหลือแค่เราสี่คนเนาะมันหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โห ลูกๆก็พากันได้ขนมกัน โอ้โห ดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลย พวกของทะเลหรือว่าเครื่องในหมูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะสั่งมา อันนี้ก็จะเป็นจานของแม่เลยนะคะ มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ แล้วก็มานั่งรอทานกันถึงที่มาลาเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแดงนะคะ บ้านสีแดงนั่นเอง เขาเรียกว่าหงอู้นั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็เคยมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่าก็อร่อยอยู่นะคะ เคี้ยวแบบมันนึบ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 ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินค่ะ ลูกสาวสองคนเขาก็เดินไปซื้อของก็เหลือแค่เราสี่คนเนาะมันหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โห ลูกๆก็พากันได้ขนมกัน โอ้โห ดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าลุลุนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่เขาเสียบไว้เนาะ ก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีทั้งเห็ดเต้าหู้ไม่ว่าอ่าเป็นผักก็อร่อยอยู่นะคะ เคี้ยวแบบมันนึบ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 ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินค่ะ ลูกสาวสองคนเขาก็เดินไปซื้อของก็เหลือแค่เราสี่คนเนาะ มันค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่าวันนี้เราก็จะพาลูกไปอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะไปนั่งกันอ่าที่เขาให้นั่งกันเนาะมันสูงมากเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถมาไทยว่าอะไรเนาะลูกบ๊วยลูกบ๊วยนะคะ หลังจากก็มาต่อด้วยนะคะ ขนมปังนะคะห่อจากออตะนั่นเองภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โหลูกๆก็พากันได้ขนมกันโอ้โหดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โหลูกๆก็พากันได้ขนมกันโอ้โหดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าลุลุนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่เขาเสียบไว้เนาะก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีทั้งเห็ดเต้าหู้ไม่ว่าอ่าเป็นค่ะ เขาก็จะเอาเป็นหม้อแบบนี้เนาะน้ำเขาก็จะทำจากถั่วลิสงนั่นเองนะคะ มันคล้ายๆกับน้ำซาเตเนาะแต่ว่าเขาเอามาเป็นลูๆเนาะแล้วก็เอาไปจิ้มแกล็ดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะ ถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์ซื้อนะคะ แล้วก็เรามาต่อด้วยหอยแครงลวกนั่นเองนะคะ เป็นเมนูโปรดอีกอย่างหนึ่งของเราเลย แล้วก็ส้มตำไข่เยี่ยวม้าค่ะ อร่อยมากๆเลยเริ่มมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าลุลุนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่เขาเสียบไว้เนาะก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีทั้งเห็ดเต้าหู้ไม่ว่าอ่าเป็นเราซื้อมาสองกล่องตามด้วยหอยค่ะ เขาก็เอาไปผัดใส่เกลือแล้วก็กระเทียมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอยเช่นกัน อันนี้ก็ผัดใส่กระเทียมนะคะค่ะ เขาก็จะเอาเป็นหม้อแบบนี้แล้วน้ำเขาก็จะทำจากถั่วลิสงนั่นเองนะคะ มันคล้ายๆกับน้ำซาเตเนาะแต่ว่าเขาเอามาเป็นลูๆเนาะแล้วก็เอาไปจิ้มพวกของทะเลหรือว่าเครื่องในหมูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็จะสั่งมาอันนี้ก็จะเป็นจานของแม่เลยนะคะ มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะแล้วก็มานั่งรอทานกันหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะ โอ้โหลูกๆก็พากันได้ขนมกันโอ้โหดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะ ถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะ ถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์ค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่า เอ๊ะ เป็นไหที่เขาดองอ่าอะไรไว้หรือเปล่า ถามแฟนแฟนบอกว่าเป็นไหที่เขาดองคล้ายๆกับอ่าอะไรนะ ส่วนเหมใช่ไหมคะภาษา เอ๊ะ เป็นไหที่เขาดองอ่าอะไรไว้หรือเปล่า ถามแฟนแฟนบอกว่าเป็นไหที่เขาดองคล้ายๆกับอ่าอะไรนะ ส่วนเหมใช่ไหมคะ ภาษาไทยว่าอะไรเนาะลูกบ๊วยลูกบ๊วยนะคะ หลังจากก็มาต่อด้วยนะคะ ขนมปังนะคะห่อจากโอตะนั่นเอง ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบนั่งสี่ห้าคนค่ะ เราก็มาแวะเติมอาหารให้ท้องกับตัวเองก่อนนะคะ ก็มานั่งกินอ่าจิ้มกินหอยกันนะคะ ทุกคนเนาะเพราะเขาก็จะผัดหลายอันหลายแนวมาก สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปชมมาลาเกอร์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาลูกไปเที่ยวกันที่มาลาเกอร์ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาก็อร่อยอยู่นะคะ เคี้ยวแบบมันนึบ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 ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินค่ะ ลูกสาวสองคนเขาก็เดินไปซื้อของก็เหลือแค่เราสี่คนเนาะมันอ่าร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไทยว่าอะไรเนาะลูกบ๊วยลูกบ๊วยนะคะ หลังจากก็มาต่อด้วยนะคะ ขนมปังนะคะห่อจากโอตะนั่นเอง ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบก็อร่อยอยู่นะคะ เคี้ยวแบบมันนึบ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 ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินค่ะ ลูกสาวสองคนเขาก็เดินไปซื้อของก็เหลือแค่เราสี่คนเนาะมาซื้อมาสองกล่องตามด้วยหอยค่ะ เขาก็เอาไปผัดใส่เกลือแล้วก็กระเทียมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอยเช่นกัน อันนี้ก็ผัดใส่กระเทียมนะคะนี่น้องภาษาจีนเขาบอกว่าโอตะก็น่าอร่อยอยู่นะคะ ทุกคนนี่แต่ว่าไม่ได้กินหรอกพวกของทะเลหรือว่าเครื่องในหมูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็จะสั่งมาอันนี้ก็จะเป็นจานของแม่เลยนะคะ มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะแล้วก็มานั่งรอทานกันแบบน้ำให้สุกแล้วก็มากินรสชาติก็อร่อยมากๆเลยนะคะใครที่มามาลาเกอร์แล้วถึงที่มาลาเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแดงนะคะ บ้านสีแดงนั่นเองเขาเรียกว่าหงอูนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็เคยมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้แล้วนะคะและนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินลุลุกันค่ะถ้ามาที่มาเลเกอร์บอกเลยว่าลุลุก็เป็นอาหารอาอย่างหนึ่งที่ดังที่ในมาเลเกอร์นั่งสี่ห้าคนค่ะ เราก็มาแวะเติมอาหารให้ท้องกับตัวเองก่อนนะคะ ก็มานั่งกินอ่าจิ้มกินหอยกันนะคะ ทุกคนเนาะเพราะเขาก็จะผัดหลายอันหลายแนวมาก สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปชมมาลาเกอร์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาลูกไปเที่ยวกันที่มาลาเกอร์ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาไม่ได้กินลุลุถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เราก็มาทุกครั้งก็จะมากินอ่าลุลุนะคะ ไม่ได้ไปกินอะไรหรอกก็มากินลุลุก่อนแล้วถึงที่มาลาเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแดงนะคะ บ้านสีแดงนั่นเองเขาเรียกว่าหงอูนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็เคยมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้แล้วนะคะค่ะเขาก็จะเอาเป็นหม้อแบบนี้แล้วน้ำเขาก็จะทำจากถั่วลิสงนั่นเองนะคะ มันคล้ายๆกับน้ำซาเตเนาะแต่ว่าเขาเอามาเป็นลูๆเนาะแล้วก็เอาไปจิ้มหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของก่อนค่ะนะคะโอ้โหลูกๆก็พากันได้ขนมกันโอ้โหดูกล่องแต่ละกล่องนี่บอกเลยว่าไม่เล็กเลยนะคะ เอาใหญ่มากๆเลยค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าลุลุนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่เขาเสียบไว้เนาะ ก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีทั้งเห็ดเต้าหู้ไม่ว่าอ่าเป็นเราซื้อมาสองกล่องตามด้วยหอยค่ะ เขาก็เอาไปผัดใส่เกลือแล้วก็กระเทียมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอยเช่นกัน อันนี้ก็ผัดใส่กระเทียมนะคะ ค่อยไปเดินเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าอร่อยมากๆเลยทุกอย่างนะคะ ใครมาก็ต้องลองชิมดูนะ หลังจากนั้นก็มาเดินซื้อของต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกว่าคิดว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าลุลุนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่เขาเสียบไว้เนาะ ก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีทั้งเห็ดเต้าหู้ไม่ว่าอ่าเป็นแบรนด์ซื้อนะคะ แล้วก็เรามาต่อด้วยหอยแครงลวกนั่นเองนะคะ เป็นเมนูโปรดอีกอย่างหนึ่งของเราเลย แล้วก็ส้มตำ